จาก ที่ ผลการรวบรวม ผมก็ไปค้นคว้ามาที่เขารวบรวมเอาไว้นะครับ ว่า อะไรสินค้าอะไร กำไรดีๆกำไรสูงๆ ทำเงินเร็วๆ แล้วก็รวยเร็วนั่นแหละ แล้วก็ จาก ที่ผมขายเนี่ย แล้วมันก็ตรงในสินค้าประเภทเนี้ย แล้วมันก็ confirm ว่าใช่ นะครับ กำไรดีจริง แล้วก็ขายได้ง่ายจริง แล้วขายได้จริง ทำเงินให้เราได้เร็วจริงอะนะครับ ใครเข้ามาก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะครับเริ่มเลยนะครับ เริ่มแรก ประเภทแรกเลยนะครับ อันแรกเลยก็คือ สินค้าอะไรที่มันขายดีกำไรสูงๆนะทำเงินให้เราได้เร็วๆประเภทแรก1แนวเครื่องประดับ แนวเครื่องประดับนะครับเครื่องประดับในที่นี้ก็ อาจจะเป็นพวกราคาสูงๆหน่อยเช่น อาจจะเป็นจิวเวลรี่ พลอย แล้วเครื่องประดับพวกอะไรพวกหยกพวกอะไรพวกเนี้ย ที่มันมีราคา นะครับราคาสูงๆอ่ะ แล้วส่วนใหญ่พวกเครื่องประดับเหล่านี้ ก็จะเป็น ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงถูกไหมครับ เพราะนั้นผู้หญิงก็จะซื้อง่าย ผู้หญิงซื้อง่าย นะครับยอมจ่าย นะครับเท่าไหร่เท่ากันนะครับ ขายผู้หญิงจะขายง่ายกว่าเพราะผู้หญิงจะซื้อ ของ ไม่เหมือนผู้ชาย ผู้ชายซื้อของเนี่ยต้องซื้อด้วยเหตุผลนะครับ ส่วนผู้หญิง ถ้าเราขายของเกี่ยวกับผู้หญิงขายให้ลูกค้าผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงจะ ซื้อของด้วย ความถูกใจความพึงพอใจซื้อด้วยอารมณ์นั่นเอง นะครับถ้าผู้หญิงชอบเขาก็ซื้อจ่ายง่ายนะครับเพราะฉะนั้น สินค้าที่ขายผู้หญิงจะขายได้ง่ายทำเงินได้ดีนะครับ5ในบรรดา5ข้อเนี่ย5สินค้า5อย่างเนี่ย มันจะเป็นของผู้หญิงเนี่ยก็ มากพอสมควรนะครับ อันนี้ข้อ1ผ่านไปนะครับ ใครที่ มันจะเป็นไอเดียสำหรับคนที่ อยากจะขาย หรือขายแล้ว แต่ว่ายัง อยากจะขายอะไรที่มันมีราคาสูงๆและขายง่ายๆกำไรดีๆ ก็ เอาไปใช้ แล้วไป หาสินค้าเพศที่ผมบอกเนี่ยเหล่านี้มาขายดูนะครับซึ่ง เขาได้พิสูจน์มาแล้วนะครับ แล้วก็ ผ่านการ confirm มาแล้วแหละนะครับว่า เขาน่าจะรวบรวมสถิติมาแล้วว่าสินค้าเหล่านี้มันทำเงินได้ดีกำไรดีและขายดีด้วย แล้วก็สร้างความร่ำรวยเร็วนะครับ อันที่สองเลย อันที่สองเนี่ยก็เกี่ยวกับผู้หญิงอีกเช่นเคยนะครับเป็น ผลิตภัณฑ์ความงาม แล้วก็เกี่ยวกับเครื่องสำอางเห็นไหมครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับผู้หญิงอีก นะครับ ก็จะขายดีแน่นอนนะครับถ้าเกิดเป็นเกี่ยวความงาม ผลิตภัณฑ์ความงามเครื่องสำอางมันก็คู่กับผู้หญิงอยู่แล้ว นะครับ แล้วถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ความงามเป็นเครื่องสำอางที่ถูกอกถูกใจ นะครับ ของลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเขาก็ยินดีจ่ายพร้อมจ่าย ซื้อไปแล้ว เพิ่มบุคลิกเพิ่มความสวยเพิ่มความงาม มีแบรนด์ มีมูลค่า ทำให้ดูสวยดูสง่าดูภูมิฐานสมฐานะ เขายอมจ่ายนะครับอันนี้ก็ยอมจ่ายแน่นอน ผู้หญิงร้อยทั้งร้อยก็ยอมจ่ายเห็นไหมครับ ถ้า ขายแนวนี้มันจะได้นะครับได้แน่นอน สวัสดีครับเภสัชแนนนะครับยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณนะครับเภสัชแนนที่ช่วยแชร์นะครับขอบคุณมากครับ วันนี้มาในหัวข้อ5สินค้าที่ กำไรสูงๆนะครับ ก็ มันจะขายง่ายด้วย แล้วก็ทำเงินได้เร็วนะครับ จะ มาแบ่งปันนะครับว่า บางคนอยากจะขายของหรือขายอยู่แล้ว แล้ว อยากจะหาสินค้าที่มันกำไรสูงๆแล้วก็ทำเงินได้ดีๆนะครับ มันจะเป็นไอเดีย นะครับคุณก็มีไอเดีย ไปหาสินค้าแบบนี้มาจำหน่ายมาขายกันนะครับ ข้อ3เลยนะครับไปเร็วๆเลยนะครับข้อ3ประเภทที่3เนี่ยก็คือเป็น ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กนั่นเองที่เกี่ยวข้องกับเด็กอ่ะ ถ้าเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับลูก เกี่ยวกับ ทารก แรกเกิดจนถึงเด็กอ่อนอ่ะ หรือก็เด็กอ่ะเด็กๆพ่อแม่ยอมจ่ายเพื่อลูกแน่นอนนะครับ เราขายของเกี่ยวกับเด็ก ไม่ว่าจะเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายแต่ถ้าเด็กผู้หญิง ก็จะขายดีกว่าแน่นอน ถ้าลูกผู้หญิงก็พ่อแม่ก็จะนิยมแต่งตัวยอมเอา เด็กผู้หญิงเนี่ยชอบแต่งตัวใช่ไหมครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าของเล่นของใช้ จะเยอะกว่าของผู้ชายอย่างนี้ต้น พ่อแม่ยอมจ่าย ถ้าเราขายของเกี่ยวกับเด็กนะครับ พ่อแม่ก็ยอมจ่ายแน่นอนเป็นของเล่น หรือเป็นอุปกรณ์ ที่ช่วยเสริมทักษะอะไรพวกเนี้ยนะครับ บางอย่างมันราคาสูงๆด้วยซ้ำไปยกตัวอย่าง เสื้อผ้าผู้หญิงเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงเนี่ย สัก2 ขวบ3 ขวบประมาณนี้1 ขวบถึง3 ขวบอะไรอย่างเงี้ย 4-5 ขวบ พ่อแม่จะแต่งตัวให้เด็กผู้หญิง นะครับแล้วชุดผู้หญิงพวกเนี้ย มันจะเป็นแฟชั่น และแถมราคาสูงด้วยนะครับ แล้ว ผมเคยไปค้นหาเจอนะครับว่า สินค้าเกี่ยวกับเด็กเนี่ยอะไรที่ขายดีทำเงินได้ดีที่สุดก็เป็นสรุปว่าเป็นชุดเด็ก เด็กผู้หญิง แนว บอกเลยนะครับว่าใครอยากจะขายแบบนี้ฟังไว้เลยนะครับว่า ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ย เป็นชุดเด็ก แนวเจ้าหญิงจะขายดี นะครับเพราะว่า พ่อแม่ ชอบนะครับอยากจะให้ ลูกสาวตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าหญิงไง ก็ ชุดที่เป็นแนวเกี่ยวกับเจ้าหญิงเนี่ย จะขายดีมากแล้วราคาสูงด้วยนะครับถ้าใครอยากขายเนี่ยก็ลองขายดูแนวนี้นะครับ ก็อันนี้เป็น เขาได้เก็บสถิตินะครับแล้วก็ รวบรวมมาแล้วว่า แบบเนี้ยมันขายดีนะครับ ต่อไป ทีนี้ต่อไปเนี่ยสิ่งที่ขายดี อันนี้ ไม่เกี่ยวข้องกับเพศละนะครับ เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ละนะครับ มันก็คือ สินค้าที่เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นั่นเอง เฟอร์นิเจอร์หรือของใช้ภายในบ้านของตกแต่งบ้านนั่นแหละ นะครับ ขายดีนะครับแล้ว มีราคา สูงด้วยนะครับ แล้ว มันจะขายได้ตลอดกาลนะครับสินค้าเพศนี้มันจะขายได้ตลอดกาลไม่มีเอาไม่มีตกยุค นะครับถ้าคุณขายเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ ขายของเกี่ยวกับ ของตกแต่งบ้านของใช้ภายในบ้าน บางอย่างมันก็มีเก่าบางอย่างมันก็มีเสื่อม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น คน เขาก็จะเปลี่ยนถ้ามันเสื่อมมันเก่า มันล้าสมัยเขาก็จะเปลี่ยน โดยเฉพาะ ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีราคาสูงสูง คนที่เขามีบ้านหรูๆ มีคอนโดหรูๆ นะครับ เขาก็อยากจะมีเครื่องมีเฟอร์นิเจอร์ ให้มันสมกับบ้านเขาให้มันสมกับฐานะไง ยกตัวอย่างอ่ะเป็นชุดรับแขกชุดโซฟาอย่างเงี้ยหรือแม้โต๊ะรับอาหารโต๊ะกินข้าว อย่างเงี้ยโต๊ะรับแขก โต๊ะนั่งเล่น ถ้าคนเขามีบ้าน หรู นะครับบ้านหรูคอนโดหรู เขาก็อยากมีเฟอร์นิเจอร์สวยๆให้มันสม ฐานะของเขา เอาไว้อวดได้ เวลาเพื่อนฝูงหรือมีสังคมเขามาเที่ยวบ้านเห็นเฟอร์นิเจอร์ หรูๆเห็นไหมครับมันก็ เป็นการเสริมฐานะแล้วพวกนี้ราคาสูงนะครับแล้วกำไรดีด้วย แบบเนี้ย นะครับ confirm นะครับ แล้ว ผมเองก็ confirm ด้วย ผมก็ ใน website ของผมในร้านของผม ที่เป็น website ผมก็เอาสินค้าแนวนี้มาขายด้วย เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันมีหลากหลาย จะเป็นโต๊ะเก้าอี้โต๊ะรับแขกก็ได้ แม้แต่ พวกไฟฟ้าโคมไฟ ถือเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยเห็นไหมครับ เหล่านี้นะครับ มันก็ ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วย แล้วมันจะขายได้ตลอดกาล เก่าเขาก็เปลี่ยนเบื่อเขาก็เปลี่ยน หรือมันล้าสมัยมันเอาละเขาก็เบื่อเขาก็เปลี่ยน ยิ่ง จากปีที่แล้วเนี่ย ผมทราบเลยนะครับ ผมขายแนวนี้ ผมขายอยู่ในหมวดเนี้ยหมวดเฟอร์นิเจอร์ผมจะรู้เลย สินค้าผมขายดีใน website นะครับขายดีใน website กว่าปกติแล้ว ก็จะเห็นเลยนะครับว่าคนเขา จับจ่ายเขา work from home เขาอยู่บ้านนะครับปีที่แล้วก็มีช่วงให้ work from home คนที่มีกระตังเนี่ยเขา อยากจะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมาเพราะเขาอยู่บ้าน เขาจะสำรวจบ้านนะครับว่าไอ้นนเก่าไอ้นี่เก่าเขาเบื่อเขาเปลี่ยนใหม่เขาสั่งซื้อผ่านออนไลน์นะครับอันนี้ confirm อย่างยิ่งนะครับเพราะหมวดนี้มันก็ตรงกับผมด้วยผมก็ขายอยู่ในหมวดนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ในเมื่อเขา วิเคราะห์ เก็บข้อมูลมาแล้วว่าหมวดนี้ขายดีแล้วผมเองก็ confirm ด้วยผมก็ขายอยู่ในหมวดนี้ด้วย ก็ขายดีและกำไรดีอย่างที่บอกกำไรดีถ้าคุณขายที่มัน มีราคาสูงหน่อย นะครับกำไรมันก็สูงตามตัวแล้วมันก็จะขายได้ ดีด้วยนะครับ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็ อาจจะมีถูกมีแพงถูกไหมครับ ก็แล้วแต่ รสนิยมนะครับ บางคนก็อยากจะได้เฟอร์นิเจอร์ถูกๆถ้าเราอยากจะขายเฟอร์นิเจอร์ไม่แพงก็ได้ แต่ถ้าเราเลือกกลุ่มเป้าหมายที่ระดับบนหน่อยนะครับคนระดับบนเขาก็อยากจะ หาซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้มันสมกับบ้านของเขาสมกับห้องของเขา ให้สมกับฐานะนะครับ อันนี้ก็เป็นหมวดเฟอร์นิเจอร์นะครับเดี๋ยวให้อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่5นะครับเดี๋ยวจะมาต่อครับ กลุ่มที่5นะครับ กลุ่มนี้ คนซื้อยอมจ่ายเช่นเดียวกันนะครับ ขายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ถ้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเช่น หมาแมวอย่างเงี้ยเอาหมาแมวสองอย่างเนี้ย คนรักหมารักแมว เขาก็ต้องลงทุน ซื้ออุปกรณ์ให้หมาให้แมว อาจจะเป็นถ้าหมาแมวราคาสูงๆเพราะฉะนั้น อุปกรณ์เกี่ยวกับหมาแมวก็ต้องสูงตามตัวนะครับ บางคนก็ซื้อเสื้อผ้าให้หมาให้แมวซื้อ ที่อยู่ให้หมาให้แมวเกี่ยวกับอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมครับ ก็ไม่ต่างกับ คล้ายๆกับ เป็นลูกนั่นแหละ นะครับคนที่เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเขาก็รัก เท่าไหร่ก็ยอมจ่าย เผลอๆเนี่ย ลงทุนให้สัตว์เลี้ยง มากกว่า ลงทุนให้คนด้วยซ้ำไปนะครับบางคนเนี่ย ลงทุนกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมากกว่าคนนะครับยอมจ่ายเท่าไหร่ก็ยอมจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดีย5หมวดเนี่ย5กลุ่มเนี่ย นะครับ ใครนึกไม่ออกว่าจะขายอะไรลองพิจารณาแล้วไปหาสินค้ามาขาย ใน5กลุ่มนี้คุณก็มีไอเดียแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมให้อีกหนึ่งอันนะครับซึ่งมันก็ขายดีด้วยเช่นเดียวกันแล้วราคาสูงด้วยเช่นเดียวกัน แถมให้อีกหนึ่งก็คืออันที่6นะครับกลุ่มที่6อุปกรณ์หรือ ที่เกี่ยวกับรถยนต์ เกี่ยวกับรถยนต์น่ะอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์อะไรก็ได้ อาจจะเป็น ประดับยนต์ประดับยนต์หรืออะไหล่ยนต์อย่างเงี้ยนะครับที่เกี่ยวกับรถยนต์ก็จะขายดีเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเมืองไทยแหละ นะครับคนเดี๋ยวนี้แทบทุกบ้านแล้วนะครับมีรถถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น อะไรที่มันเกี่ยวกับรถยนต์เป็นอะไหล่เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องประดับรถยนต์ เช่นอะไรเช่น กล้องติดรถยนต์เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ทุกรถแทบทุกคันก็ต้องมีกล้องติดรถยนต์เห็นไหมครับก็จะขายได้ขายดีนะครับถ้าคุณขายแบบนี้ ประดับยนต์นะต่างๆเช่น เบาะรถยนต์ก็ได้ที่สวมเบาะรถยนต์ก็ได้อะไรทำนองเนี้ยสปอยเลอร์อย่างนี้นะครับไฟตกแต่งรถยนต์ไฟหน้าไฟท้าย พวกเนี้ย ขายดีนะครับ แล้วบอกอีกอย่างนึงก็ได้ที่ผม confirm ผมก็ขายอยู่ในหมวดนี้หมวดหมู่นี้ด้วย ก็ขายดีกำไรดีนะครับขายดีกำไรดี นะครับ ทีนี้ ก็มีไอเดียกันแล้วนะครับลองไป ทำเงินกันดูนะครับ ก็จะแบ่งปันนะครับคือ มัน ขายดีจริง กำไรดีจริง confirm นะครับ ผมเองก็ขายอยู่ในหมวดเหล่านี้ด้วยนะครับ ทีนี้ก็มาถึงว่าอ้าวแล้วจะไปหาที่ไหนมาขายนะครับหาที่ไหนมาขาย ผมเองก็ไม่ได้มีโรงงานผลิตนะครับและผมเองก็ไม่ได้ อะไรไม่ได้สต็อกของนะครับไม่ได้ซื้อมาแล้วมาขายผมขาย แบบไม่สต็อก นะครับขายแบบไม่สต็อกนี่ข้อดีคือ เราไม่มีความเสี่ยง เราไม่ต้องใช้เงินลงทุนนะครับ นี่คือข้อดี หาจากไหนผมหามาจาก website ต่างประเทศก็คือ website จากจีนนั่นเองเอาสินค้าจากจีนมาขาย นะครับ ก็จะบอกเลยว่าปัจจุบันสินค้าจากจีนนะครับสินค้าจากจีน ถ้าเรารู้แหล่ง รู้ จาก ผู้ขาย ที่ดี เราก็จะได้สินค้าที่ดีราคาดีๆราคาดีๆหมายความว่าราคาถูกคุณภาพดี สินค้ามากมาย ขนส่งเชื่อถือได้ ส่งด้วย เรียกว่าในเวลารวดเร็ว ได้แบบเนี้ย ถ้าเรารู้เทคนิครู้แหล่งรู้หลักการ เราก็จะได้สินค้ามาขายทำเงินนะครับ ผมขาย มาขายบน website ผมขายบน Shopee ขายบน Facebook นะครับ ทุกแพลตฟอร์มผมขายหมด แล้วที่ขายดีที่สุด สุดท้ายคำตอบคือ website ส่วนตัว เรามีโดเมนผมมีโดเมน .com เป็นของตัวเอง ก็จะมี website ส่วนตัวของตัวเองก็จะมีผมก็ขายบนร้านบน website ของตัวเอง สุดท้ายแล้ว website เป็นแหล่งรายได้ที่ขายดีที่สุดนะครับขายดีที่สุด confirm นะครับ แล้วข้อดีคือ บน website เนี่ยคุณทำ dropship ได้แบบ 100% เต็ม คุณขายเช่นคุณขาย100รายการ หรือ1,000รายการ คุณสามารถขายแบบ dropship ได้ทั้ง100ทั้ง1,000รายการได้เลยบน website นี่คือข้อดีของ website นะครับ คือคำตอบเลย ถ้าใครอยากจะเอาสินค้ามาขายแบบนี้ โดยที่คุณไม่ต้อง มีโรงงานเองไม่ต้องผลิตเอง ไม่ต้องซื้อมาก่อน ไม่ต้องมาสต็อก แล้วก็ ไม่ต้องลงทุนเงินก่อน คุณขายได้ ค่อยไปสั่งซื้อ ขายได้ค่อยไปสั่งซื้อ ขายได้หมายความว่าไง หมายความว่าคุณรับเงินจากลูกค้ามาก่อน เงินมาก่อน ค่อยเอาเงินไปซื้อของ หักกำไรเก็บไว้ วิธีนี้ดีไหมครับ ถ้าดี ใครสนใจ ก็ผมมีคอร์สออนไลน์สอนนะครับ คอร์สออนไลน์สอนเนี่ย ถ้าคอร์สนี้ก็เป็นคอร์ส dropship นั่นเองนะครับ คอร์ส dropship ขายแบบ dropship ชื่อคอร์สก็คือขายแบบ dropship นะครับ เอาสินค้าจากจีนมาขายแบบ dropship ก็คือขายแบบไม่สต็อก ซึ่งผมก็จะสอนนำเข้ามาขายแบบไม่สต็อก แล้วคุณไปขายบน Facebook ก็ได้ ขายบน Shopee ก็ได้ ขายบน website ก็ได้นะครับ อันนี้คือคอร์ส dropship 1 คอร์ส ราคาเต็มมัน 9,900 แต่ถ้าราคาโปรโมชั่นนี้วันนี้ให้ 4,900 บาทนะครับ ก็จะได้คอร์ส dropship ไปนะครับ แล้วคนที่อยากจะมี website ล่ะ ผมเองก็มีคอร์สออนไลน์สอนสร้าง website เช่นเดียวกัน website นี้เป็น website แบบ 100% นะครับ คุณจะลงสินค้าได้ไม่จำกัด เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนรายการได้ มีการรับชำระเงินเบ็ดเสร็จทุกสิ่งทุกอย่าง เป็น website สมบูรณ์แบบ 100% เป็นโดเมน .com นะครับ แล้วก็เป็น website สำเร็จรูป โดยใช้บริการจากเทพช็อปนะครับ ผมมีคอร์สออนไลน์สอน ซึ่งผมเองก็มี website โดยใช้บริการจากเทพช็อปเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็สอนในสิ่งที่ผมทำสำเร็จมา ผมมี website เนี่ยมาหลายปีแล้วนะครับ ผมก็จะสอนคุณว่าจะมี website แบบนี้ได้ยังไงนะครับทำเงินยังไง ขายแบบไหนให้มันติด Google นะครับ เอาสินค้าขึ้นขายยังไง สร้างร้านค้ายังไง ผมสอนหมดเลย website ราคาเต็ม 9,900 ในวันนี้ก็ลดเหลือ 2,900 เท่านั้นนะครับ 2,900 เท่านั้น ถ้าใครสนใจมี website ก็ลงเรียนกันได้ ทัก inbox มาได้ CF มาก็ได้นะครับ อันนี้ผ่านไป 2 คอร์สนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะขายบน Shopee ผมเองก็มีสอน เพราะผมก็ขายบน Shopee นะครับ ผมทำอะไรเป็นทำอะไรได้ทำอะไรที่ ทำเงินได้แล้วมัน work แล้ว อันไหนที่มันดี ผมก็เอามาสอนมาถ่ายทอด เพราะฉะนั้นผมขายบน Shopee มัน work แล้ว ผมก็สามารถถ่ายทอดได้ผมก็สอนได้ผมก็มีคอร์สออนไลน์สอนขายบน Shopee ตั้งแต่ ผู้เริ่มต้นจนถึงขั้น Advanced เช่นเดียวกันนะครับ คอร์สออนไลน์ Shopee ราคาเต็ม 6,900 ในวันนี้ลดเหลือ 3,900 บาท นะครับ ใคร อยากจะขาย Shopee ก็ได้ในราคานี้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ เป็น3คอร์สละนะครับถ้าใครอยากจะ ซื้อคอร์สไหนก็เลือกเอานะครับ เลือกเอาได้ แล้ว ในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ผมเนี่ย ได้รวบรวม วิชาทั้งหมดเลย นะครับ รวมทั้ง3คอร์สเมื่อกี้ด้วย เป็น1ใน 3ในวิชาที่ผมรวบรวม คอร์ส มี7วิชารวมใน1คอร์สนะครับ ชื่อคอร์สว่า7วิชาพิชิตออนไลน์นะครับ แล้ว3คอร์สที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้มันก็ รวมอยู่ใน คอร์สออนไลน์7วิชา พิชิตออนไลน์ด้วย มีเพิ่มเติมขึ้นมาคือ1วิชา สร้างเพจสร้างร้านค้าบน Facebook วิชาที่1นะครับวิชาที่2 เมื่อคุณมี Facebook แล้วคุณก็ต้อง สามารถสร้างคอนเทนต์เป็นนะครับ คุณก็จะได้ วิธีการสร้างคอนเทนต์นะครับผมก็สอนคุณด้วย วิชาที่3วิชาการยิง ad บน Facebook นะครับคุณก็จะได้ไปด้วยนะครับ วิชาที่4ซึ่งผมได้บอกไปแล้วก็คือ คอร์ส ขายบน Shopee วิชาที่4นะครับ วิชาที่5วิชาการสร้าง website ก็ได้บอกไปแล้ววิชาที่6วิชาการทำ dropship เมื่อกี้ก็ถือว่ารวมไปด้วย3อันนี้ก็รวมไปด้วย แล้ววิชาที่7การสร้างภาพนะครับการสร้างภาพสร้างรูปภาพนะครับ ซึ่ง ผมจะใช้โปรแกรม Canva สอน แล้วก็แถมให้คือมี Photoscape นะครับแล้วก็มีโปรแกรมสอนการ remove background อย่างเงี้ยนะครับ สร้างภาพสวยๆเพื่ออะไรเพื่อคุณเอาไว้ใช้ในการทำรูป บน website ทำรูปบน Shopee ทำรูปบน Facebook เป็น cover page ก็ได้ทำเป็นภาพโพสต์ก็ได้เห็นไหมครับ ก็เท่ากับว่า ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อ7วิชาพิชิตออนไลน์นี้ จะครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับทั้ง7วิชาเลยนะครับ รวมถึง คอร์ส dropship คอร์สขายบน Shopee website ก็รวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจคอร์ส ที่ชื่อ 7 วิชาพิชิตออนไลน์ รวม 7 วิชานี้ ซึ่งราคารวมๆแล้วราคาเต็มเนี่ยมัน 30,000 กว่าบาท นะครับ แต่ ในวันนี้ผมจะให้ราคา Early Bird ใครซื้อก่อนใครจ่ายก่อนได้ราคา Early Bird เหลือ 4,900 บาทเท่านั้นนะครับ คุณจะได้ 7 วิชาไปเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าคุณได้ครบถ้วนกระบวนความ เบ็ดเสร็จ ในการ มีอาชีพบนออนไลน์ มีธุรกิจบนออนไลน์ทำเงินแบบ passive income นะครับ คุณไม่ต้องไปจ่ายเงินเรียนทีละคอร์สทีละคอร์สนะครับ คุณเรียน 7 วิชานี้เท่ากับคุณครบถ้วนเลย นะครับ คุณไม่ต้องไปหาเรียนที่ไหนอีกต่อไป คุณก็ ทำเงินได้เรียบร้อยสมบูรณ์แบบครบถ้วนเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักกันมาได้ นะครับ หรือ CF มาได้ หรือ Inbox มาก็ได้นะครับ ในราคา เต็ม 30,000 กว่าบาท นะครับ ในวันนี้ผมจะให้ราคา Early Bird นะครับ ใครจ่ายก่อนก็ได้ราคา 4,900 บาท แล้วครั้งต่อไปราคาขึ้นแน่นอนนะครับ ราคาขึ้นแน่นอน มันจะขึ้นไปเรื่อย เพราะว่า ราคานี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันถูกมาก เพราะคุณซื้อคอร์สแค่ dropship คุณก็จ่ายราคา 4,900 แล้ว นะครับ แต่ถ้า Early Bird ไอคอร์สนี้เนี่ย เท่ากับว่าคุณได้ เรียกว่าได้ของดีไปก่อนเลยนะครับ แล้วมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ มาลงเรียนกันได้นะครับ โอเค ผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่า ใน ปัจจุบันนี้ในปีนี้ ถ้าใครไม่ขายออนไลน์ นะครับ ใครไม่ทำออนไลน์ จะทำเงินยากลำบากมากนะครับ หรือใครที่ มีงานประจำอยู่แล้วก็แล้วแต่นะครับ มันไม่มีอะไรที่มั่นคงยั่งยืนต่อไป นะครับ อันนี้ ทุกคนคงจะไม่ปฏิเสธนะครับ ถึงแม้จะทำงานประจำ มันก็ไม่มีอะไรการันตีต่อไป ถ้าคุณไม่ทำด้วยตัวเองนะครับ คุณไม่มีอาชีพเป็นของตัวเอง คุณไม่ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง การขายออนไลน์นี่แหละ คุณจะเป็นเจ้าของกิจการตัวเอง แล้วคุณก็จะมีรายได้ เป็นของคุณเองนะครับ เป็นธุรกิจของคุณเองบนออนไลน์ นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากมีธุรกิจบนออนไลน์ ทำเงินให้คุณ ได้ มีอาชีพได้ ด้วยราคาเท่านี้ คุณมีอาชีพทำเงินแบบนี้ มันไม่มีอีกแล้วที่ถูกอย่างนี้นะครับ ใครสนใจก็มาลงเรียนกัน โอเค นะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ